ยังอยู่ค่ะท่านผู้ชมยังอยู่ค่ะ มหาชนกค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ มหาชนกค่ะ ยังอยู่ครบ โอ้ย ยิ่งให้น้อยอยู่ปีนี้เห็นไหมคะ มหาชนกค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงมากป้าแม้งไม่มีเวลาเข้ามาในสวนนานะคะ มหาชนกปลูกที่สวนนาค่ะป้าแม้งคิดว่าโอ้ยลมแรงเอาไปหมดแล้ว ยังอยู่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ มหาชนกลูกที่สวยค่ะ ดูยังอยู่ <laughs> ดีใจค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแก้วขมิ้นกันนะคะ ข้างในค่ะ ข้างในไปอีก ไปดูแก้วขมิ้นกันค่ะ ว้าว แก้วขมิ้นเห็นไหมคะท่านผู้ชม ลมแรงมากเลย ปรากฏว่า ยังอยู่ครบไม่มีร่วงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีร่วงเลย ลมแรงมากค่ะท่านผู้ชม เมื่อวานเนี้ยป้าแมงคิดว่าโอ้มะม่วงในสวนป้าร่วงหมดแล้วไม่เหลือแล้วเห็นไหม แก้วขมิ้นลูกเป้งๆเลยเห็นไหมคะ ค่ะ ดูยังอยู่ <laughs> ดีใจ ดีใจค่ะ เห็นไหม แก้วมีขมิ้น โอ้ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ ยังไม่ร่วงไปไหน เนี่ยประมาณโอ้ รอให้เขาสุกก็เหลืองแล้วเนี่ยตัว ลูกนี้ เห็นไหมคะ ดีใจมากเลย ดีใจมากเลยค่ะท่านผู้ชม